มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เปิดขุมทรัพย์ 13 บริษัทของนางร้ายสาวสวย ดิวอริสรา หลังพบเปิดกิจการอยู่ 6 แห่ง ทั้งธุรกิจเครื่องสำอาง จัดหานักแสดง ขายสินค้าเด็ก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หลังถูกเพจดังแฉ โดนทวงเงิน 9 ล้าน ดิวอริสราเรียกว่าเป็นนางร้ายสาวสวยที่หลายๆคนก็อยากมีชีวิตดีๆแบบเธอบ้าง ภาพลักษณ์ของดิวอริสราดูมีความหรูหรา luxury เธอแต่งงานกับเซบาสเตียนลี สามีนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวไต้หวัน และมีทายาทร่วมกัน2คน ชีวิตของเธอนั้นดุจเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้ เซบาสเตียนดูแลเธอเป็นอย่างดี และเปย์หนักทำให้เราเห็นถึงความอลังการอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นฉลองวาเลนไทน์ปีแรก เนรมิตห้องรับประทานอาหารให้กลายเป็นทุ่งดอกไม้นานาชนิด เอารถหรูผูกโบยักษ์มาจอดบริเวณหน้าคอนโด จุดพลุฉลองริมแม่น้ำท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกในวันคล้ายวันเกิด เหมาโรงหนังทุกที่นั่งที่อเมริกาสวีทกับดิว ถอยรถหรูเซอร์ไพรส์พานั่งเฮลิคอปเตอร์ชมแกรนด์แคนยอนที่อเมริกา เป็นนาฬิกาหรูเป็นของขวัญวันเกิด หลังจากมีลูกด้วยกันแล้ว เซบาสเตียนก็ยัง take care เปย์หนักเหมือนเดิม โดยการซื้อคอนโดมิเนียมหรูกลางกรุง แบบเหมายกชั้นไปเลย ซึ่งก็ไม่ได้เปย์แค่ดิวเท่านั้น รวมไปถึงแม่ยายด้วย ที่เขาได้ซื้อรถปอร์เช่หรูคันใหม่ให้เป็นของขวัญวันเกิด จนแฟนคลับต่างก็แซวกันว่าอยากมีอาชีพเป็นดิวอริสรากันเลยทีเดียว และในตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสร้อนแรงบนโลกโซเชียล เมื่อมีเพจ Facebook เมาท์มอยเรื่องบันเทิงออกมาแฉว่าดาราสาวชื่อดังถูกทวงเงินเกือบ 9 ล้านบาท พอทวงถามบอกว่ารอเงิน 88 ออกจะคืนให้ หลังๆอ้างนักการเมืองคนดังยืมเพื่อให้ผู้เสียหายเกรงใจ ซึ่งจริงๆนักการเมืองหรือคนที่ถูกอ้างชื่อก็ไม่รู้เรื่องหลังจากนั้นไผ่สสกำแพงเพชรพรรคกล้าธรรมก็ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ออกมาชี้แจงในกรณีที่มีการเชื่อมโยงถึงเขาและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาว่าดาราสาวดังกล่าวคือดิวอริสราหรือชื่อจริงอริสราทองบริสุทธิ์อดีตแฟนสาวส่วนคู่กรณีที่ออกมาร้องว่าเป็นผู้เสียหายคืออดีตเลขาของดิวอริสราเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องได้โทรคุยถามแล้วแต่ส่วนตัวไม่รู้รายละเอียดมากรอให้อีกฝ่ายออกมาพูดเองเห็นว่าจะออกมาแน่แต่ขอดูก่อนว่าคู่กรณีฟ้องอะไรเพราะเบื้องต้นยังไม่มีการฟ้องมีแค่ลงบันทึกประจำวันและยังเผยต่อว่าสิ่งที่ผมพอจะรู้คำถามแรกผมไปกู้เงินใครไหมผมไม่ได้ไปกู้เงินใครไม่ยืมเงินใครไม่เอาเงินไปให้ใครกู้เพราะผมรับเรื่องร้องเรียนแบบนี้เยอะผมไม่ทำแน่นอนยังมีกรณีที่ดิวอ้างว่าได้โควต้าหวยจากผู้กองธรรมนัสทำไมอ้างชื่อนี้ซึ่งไผ่ชี้แจงว่าอันนี้ยังไม่ได้ถามเพราะเรื่องหวยเพิ่งมารู้หลังๆไม่ใช่เราจะมาคุยได้เลยต้องเคารพเขามีแฟนเราก็ถามได้บางเวลา คุยได้ไม่กี่ครั้ง ตนว่าเรื่องหวยไม่มีที่นัสร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ได้มีโควต้าอะไรตอนนี้เขาก็ไม่ได้สนิทสนมขนาดนั้น และในส่วนของธุรกิจ 88 คือธุรกิจเครื่องสำอางดิวอริสราที่ดำเนินการในชื่อ 88 Beauty ไม่ใช่ชื่อของเว็บพนันออนไลน์แต่อย่างใดจากการตรวจสอบข้อมูลผ่านกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่าดิวอริสราปรากฏชื่อในกรรมการอย่างน้อย 13 แห่ง โดยยังเปิดดำเนินกิจการอยู่อย่างน้อย 6 แห่งได้แก่ 1. บริษัท Dis Beauty จำกัด จดทะเบียนเมื่อ 18 มีนาคม 2567 ทุนปัจจุบัน 5 ล้านบาท วัตถุประสงค์จำหน่ายสินค้าจำพวกเครื่องสำอาง และสินค้าจำพวกเสริมความงาม รวมทั้งอุปกรณ์สำหรับเสริมความงามทุกชนิดทุกประเภท 2. บริษัทดิสเซต58 จำกัด จดทะเบียนเมื่อ 16 สิงหาคม 2516 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์ จัดหานักแสดง ศิลปิน เพื่อการโฆษณา นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี 2566 รายได้รวม 3,436,595 บาท กำไรสุทธิ 1,12,422 บาท ทรัพย์สินรวม 2,121,444 บาท 3. บริษัท Lucky at Media จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2556 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์ ผู้ติดต่อประสานนักแสดงดารานำส่งงบการเงินล่าสุดปี 2566 รายได้รวม 48,291,574 บาท กำไรสุทธิ 3,117,473 บาท ทรัพย์สินรวม 15,803,837 บาท 4. บริษัทเบเบรูเบบี้แคร์จำกัด จดทะเบียนเมื่อ 31 มีนาคม 2516 ทุนปัจจุบัน 5 ล้านบาท วัตถุประสงค์ประกอบกิจการขายสินค้าอุปโภคและของใช้เกี่ยวกับเด็กทุกชนิด 5. บริษัทแชมเปญคาร์บอนจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2516 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์ขายปลีกเครื่องดื่ม นำส่งงบการเงินล่าสุดปี 2516 รายได้รวม 6,328 บาท ขาดทุนสุทธิ 22,332 บาท สินทรัพย์รวม 985,758 บาท 6. บริษัท แอดแอสตราเวลจำกัด จดทะเบียนเมื่อ 15 มิถุนายน 2516 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท วัตถุประสงค์ ขายสินค้าทั่วไป โดยรับค่าตอบแทนตามสัญญาจ้าง ส่วนที่เหลืออีก 7 แห่ง แจ้งเสร็จชำระบัญชี 5 แห่งได้แก่ 1. บริษัท Candy Secret จำกัด วัตถุประสงค์ประกอบกิจการจำหน่ายขายส่ง ขายปลีก ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง 2. บริษัทคู่หู 88 จำกัด วัตถุประสงค์ก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย 3. บริษัทภริสราจำกัด วัตถุประสงค์ประกอบกิจการขายเสื้อผ้า 4. บริษัทมาเบลโบเต้จำกัด วัตถุประสงค์ร้านขายปลีกเครื่องสำอาง 5. บริษัท Mountain of Gems จำกัด วัตถุประสงค์ประกอบธุรกิจจำหน่ายเครื่องประดับ และยังมีแจ้งเลิก 2 แห่งได้แก่ 1. บริษัทบันไซคาเซ็นเตอร์จำกัด วัตถุประสงค์ขายรถ 2. บริษัทเบเบรูจำกัด วัตถุประสงค์ประกอบกิจการขายสินค้าอุปโภคและของใช้เกี่ยวกับเด็กทุกชนิด เรียกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีธุรกิจมากมาย ส่วนเรื่องกรณีข่าวดังกล่าวที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ต้องรอชมกันต่อไปค่ะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมธุรกิจดารา หรือบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ